อย่างพวกเราหัดปฏิบัติธรรมนะรักษาศีลฝึกจิตให้ตั้งมั่นเจริญปัญญาเห็นความจริงของรูปนามกายใจว่าเป็นไตรลักษณ์ เราสะสมสิ่งนี้ไปนะมันก็ติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปนะ การปฏิบัติในชาติต่อไปมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้น ปุถุชนเนี่ยเหมือนคนตกจากเรือนะอยู่กลางทะเลลึกท่ามกลางมรสุม เพราะงั้นโอกาสจมน้ำตายเนี่ยสูงมากเลย เนี่ยอาศัยความอดทนนะก่อไม้กระดานเข้าสักแผ่นหนึ่ง ไม้กระดานแผ่นนี้ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ จับไว้ให้มั่นคงนะมาลอยคอไปพยายามนะ ประคับประคองตัวเองเข้าหาฝั่ง วันหนึ่งตอนแรกมีมรสุมใช่ไหมเราก่อไม้กระดานไว้หมุนซ้ายหมุนขวาไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ทางไหน นี่พอมรสุมหมดไปเราดูนี่ตรงนี้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกอะไรพอรู้ทิศทางนะเราก็รู้เราอยู่ตรงนี้อยู่ในอ่าวไทยนี่แหละ นะ ถ้าเราจะเข้าฝั่งนะ เราจะเข้าฝั่งได้สามทางใช่ไหมทางตะวันออกทางตะวันตกกับทางเหนือ นะรู้ทางแล้วถ้าลงใต้ไปมันไม่เข้าประเทศไทยมันไปที่อื่นแล้ว เนี่ยตรงที่เราเห็นทางนะ รู้ว่าเราจะไปทางไหนนั่นน่ะเป็นลักษณะของพระโสดาบันพระโสดาบันรู้ว่าจะเดินทางไหนแล้ว แล้วตรงที่เรารู้ว่าทางที่เราจะไปทางนี้เราก็ภาคเพียรที่จะไปเข้าหาฝั่งตรงนั้นเป็นพระสกิทาคามี ตรงที่เราเข้าใกล้ฝั่งแล้ว เท้าเราแตะ ทรายใต้น้ำ ผลุบผลุบโผล่โผล่อยู่พอคลื่นมาก็ยังสำลักน้ำได้อะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นพระอนาคามีนะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะ ในสุดเราก็ขึ้นบกได้ ท่านบอกว่าเรามาจากที่ที่มีน้ำไปสู่ที่ที่ไม่มีน้ำ น้ำคือกิเลสตัณหาทั้งหลาย พวกเราทั้งหลายมาจากกิเลสตัณหาทั้งหลายนะ เราก็พัฒนา มีสตินั่นแหละสำคัญ ในที่สุดเราก็ขึ้นจากฝั่ง ขึ้นมาสู่สภาวะซึ่งไม่มีกิเลส แล้วมันมีความสุขอันมหาศาล รออยู่